สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสื่อเข้าบ้านครับ วันนี้นะครับผมแนะนำหมายตกปลาดีๆในจังหวัดขอนแก่นครับ ดีครับมาถึงก็โชคดีเจอเขากำลังงัดปลาพอดีนะครับ เดี๋ยวที่ไหนไปดูกันครับ ไปดูกันหน่อยครับว่าได้ปลาอะไรมานะครับ แหมจังหวะดีมากเลยมาถึงกำลังงัดกันพอดีเลย นี่ครับ โอ้ได้ปลาอีกหน่อยเนาะ
เอาสามารถจับมันใส่ต้นไม้
น่าจะได้ช็อกเกอร์
เอาเราใส่กับต้นไม้จับหางฟาดหัว
<laughs>
ไป
โอ้
ใส่โลเลย
เดี๋ยวเอามันจับมันใส่ต้นไม้
ใส่ใหญ่เลย นี่หนามันแทงมันของทาง
นี่นะครับเป็นหมายตกปลาของจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับ เฉลยเลยครับที่นี่ก็คือบึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ มีคนมาตกปลาเยอะนะครับเมื่อกี้ก็ เห็นเลยนะครับว่าดึงปลาขึ้นพอดี นะครับเป็นหมายธรรมชาติที่ ใหญ่มากนะครับนี่ครับนี่ดูครับกว้าง สวยงามนะครับมาเดินเล่นได้ สามารถตกปลาได้รอบเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ลองขับรถวนดูนะฮะก็จะหา หมายดีๆแล้วก็ ลองดู ผมเองก็คงต้องหาโอกาสมาลองนั้นแล้วครับ นี่นะครับหมายนี้ผมเล็งแล้วอาจจะต้องมาโอ้โหมีคนทำ ที่พักครับแบบไปแล้วเรียบร้อย แสดงว่าปลาเข้าตรงนี้ โอเค นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับของบึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ฮะหมายตกปลาครับ แนะนำครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมา ตกปลาแล้วก็ถ้าเกิดอาจจะถ่ายคลิป ตกปลาของผมเองอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำหมายตกปลาครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ